น้ำใจคนไทยในช่วงวิกฤตนะคะ ล่าสุดกิฟได้ไปเจอข่าวนี้ค่ะ ที่มีพี่คนหนึ่งนะคะ ได้จอดรถ EV เพื่อให้คนค่ะเข้ามาชาร์จแบตมือถือที่รถของเขาได้ โดยเจ้าของโพสต์ค่ะได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวที่ชื่อว่านิวภัทราวุฒิไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ เขาได้นำรถ EV ของตัวเองค่ะ ไปจอดให้คนชาร์จแบตมือถือ ผ่านตัว V2L ของตัวรถ ซึ่ง V2L ของรถ EV นะคะจะเป็นตัวจ่ายไฟเพื่อชาร์จกับอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นชาร์จมือถือแบบกรณีในรูปนะคะ ซึ่งทางเจ้าของรถเองนะคะ ก็ได้เผยกับทีมงานของโหนกระแสค่ะ อันนี้กิฟอ้างอิงจากเขามาอีกทีนะ เนื่องจากว่ายังมีคนที่ติดอยู่ในพื้นที่น้ำท่วม แล้วแบตมือถือหมดทำให้ติดต่อกับใครยังไม่ได้ค่ะ จึงตัดสินใจขับรถเข้าพื้นที่ แล้วนำรถมาปล่อยไฟเพื่อให้ชาร์จแบตมือถือ ใช้ติดต่อญาติ ติดต่อครอบครัว หรือว่าติดตามข่าวสารได้นะคะ ก็มีหลายคนค่ะมาคอมเมนต์ว่าเจ้าของรถนี่นะคะ ไอเดียการช่วยเหลือเนี่ยดีมากเลย เห็นอะไรแบบนี้แล้วค่ะ มันก็รู้สึกฮิวใจดีค่ะ แสดงว่าสถานการณ์ตอนนี้เริ่มกลับมาดีละเริ่มคลี่คลายละ ยังไงนะคะกิฟก็ขอให้พี่น้องชาวใต้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ขอให้น้ำลดเร็วๆนะคะ